สีแดงกับสีเหลืองเป่าสู้สู้สีแดงสู้สู้สีเหลืองอ่ะน้องๆทายกันนะเพื่อนๆทายว่าอันไหนจะใหญ่กว่ากันอ๋อสีแดงแตกแล้ว อ่าน้องๆมาดูว่า ใครสีไหนใครทายถูก
อลิสอันนาทีวี
เจ๊แกะหน่อยเร็วเจ๊
นิ้ว
เจ๊แกะหน่อย
อันนี้อร่อยอ่ะ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์นี่นี่นี่มันชื่อลูกโป่งอะไรนะอันนี้อ่าเพลอะไรนะ Play Bubble อะไรซื้อที่เซเว่นนะฮะ ก็เด็กๆเมื่อกี้อลิสเป่าลูกใหญ่
มีมิ้นหน่อยนึง
มีมิ้นมิ้นเหมือนยาสีฟันไหม มันรสยาสีฟันไหมคล้ายๆใช่ไหม
คล้ายๆอ่ะ
อ่ะ ได้ไหมแกะน้องหน่อยทำไม่ได้เหรอทำปลาปลาแกะให้
แกะไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวลองดูถ้าส่งอันจะเป็นยังไง อืม
เป่าสองโอ้ใหญ่เลยใหญ่เลย
เอ ออาจารย์เออเออ
โอ้โห ใหญ่มากเอ๊ะทำไมครั้งก่อนเราซื้อมามันคนละอันกันหรือเปล่าทำไมมันไม่ออก ทำไมครั้งนี้มันออก
ไม่ใช่ครั้งก่อนเราเป่าผิดผิดวิธี
โอ้
ครั้งก่อนเราเป่า
เจ๊เป่าลูกใหญ่แล้วคราวนี้อานามั่ง
เดี๋ยวนะอาจารย์ช่วยหน่อย
นะเจ๊เจ๊ช่วยฉีกอีกนิดนึงนะ มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะเด็กๆพี่อลิสชิมให้ดูอีกทีดิว่าเป็นยังไง
แล้วเด็กที่อายุต่ำกว่าสามปีห้ามกินนะมันมีเขียนอยู่
โอเค มีบอกใช่ไหม
โอ้ my
เออเอากระดาษเอากระดาษเช็ดอ่ะน้องอันอลิสแหวกหาให้น้องหน่อยลิสแกะฝาให้น้องหน่อยพี่ได้ โอ้โห พี่ลิสแกะฝาให้น้องหน่อย อืม
ของนะ
อ่านาเป่ามั่งอ่านาเป่ามั่งคราวนี้ อานาสี่ขวบแล้วกินได้สามขวบอย่าเพิ่งกินนะครับเด็กๆ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วโอ้ได้แล้วได้แล้ว ป่าโอ้แล้วโอ้ ใหญ่ขึ้นจริงๆ โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง นี่นะครับมันมีลูกโป่งเอาลองเป่าสองอันมั้งเอาอันนะเอาสองอันสองอันอีกอันหนึ่งนี่ไง
สองอันเหรอ
โป่งสองอัน
สองได้เลยค่ะ
เป่าแข่งกันเลยเป่าแข่งกัน หนึ่งสองสามสีเหลืองกับสีแดงใครจะเป่าใหญ่ขึ้น โอ้ใครจะ
ใครจะเป่าใหญ่ที่สุดอ่ะ
อ่าฮะเปิดฝาให้น้องมันมองไม่เห็นอลิสเปิดฝาสีแดงเหลืองออกให้หน่อย
โอเค
นะนี่ไม่ไม่เป่าสีแดงเหลืองออก นะอลิสอลิสเป่าเปิดฝาสีเหลืองให้สีแดงกับสีเหลืองเป่าสู้สู้สีแดงสู้สู้สีเหลืองอ่ะน้องๆทายกันเนอะเพื่อนๆทายว่าอันไหนจะใหญ่กว่ากันโอ้สีแดงแตกไปแล้ว อ่าน้องๆมาดูว่า ใครสีไหนใครทายถูกใครมาช่วยกันทายหน่อยว่า สีแดงหรือสีเหลืองใครจะเป่าใหญ่กว่ากันครับ โอ้โหใหญ่ทั้งคู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ่ะทีนี้อานาลองชิมได้เมื่อกี้พี่อลิชิมไปแล้ว นาลองชิมที่ว่ารสมันเป็นยังไง เป็นยังไงลูก รสเป็นไง อร่อยไหม
ก็คือมันเหมือน
ยาสีฟันไหม มันมิ้นมิ้นเนาะ
อะไรที่มันเหมือนเหมือนโฟไลเด็ก
โฟลายเด็กเหรอเหมือนยาสีฟันเด็ก <laughs>
แต่ก็อร่อยอยู่นะคะ
อร่อยใช่ไหม อันนี้จำราคาไม่ได้นะครับ ก็ซื้อได้ที่เว่นเซเว่นถ้าเด็กๆสนใจก็ ลองดูนะมันก็
เซเว่นอีเลเว่นด้วย
แปลกดีครับ สนุกดี เอามาเป่าแล้วก็กินได้ปลอดภัยนะฮะ แต่ก็เหมือนอลิสบอกว่าต้อง
ห้ามกินถ้า เด็กที่อายุต่ำกว่าสามปีห้ามกินเลยนะคะ
อ่าโอเคนะครับ
เดี๋ยวติดคอ
แล้วก็ถ้าเพื่อนๆน้องๆ เพื่อนๆ ใครชอบอยากให้ทำคลิปทดลองอีก อย่าลืมกดไลค์
และกดแชร์ให้ถึงห้าสิบล้านเลยนะคะ
ลาเลยนะคะ
โอเค ตอนนี้ฝากคนละไลค์นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เด็ก